ไปแล้วสาวน้อย สาวน้อยออกทุ่งอีกแล้วนะคะวันนี้ นู่นพี่วารออยู่นู่น หนู เดินไม่ห่างแม่เลยนะ สาวน้อยเดินไม่ห่างแม่เลย โอ้มาเจอกัน หลายเชือกเลยทีนี้ งามตา งามโชคโอ้ค่อยๆลูกค่อยๆ โอ้ ไปไปไป ไปไป ค่อยลงค่อยลง อึ๊บอืออืออือ ค่อยลงค่อยลง อู้อู้อู้ หาวคึกคักหาวคึกคัก หาวคึกคักหาวคึกคัก ไปไปแล้วไปหาพี่วาแล้ว นู่นดู พี่งามโชคพี่งามตาสินู่น ทางนี้ทางนี้ <laughs> ทางนี้ นู่นลูกชายอยู่นู่น อู้ดูสาวน้อย ดูสาวน้อยวิ่ง อู้หู อู้ เอาไปไปเดินก่อนก่อนแม่เดินก่อนแม่ อืมเอาค่อยค่อยค่อยเดินเออไม่ค่อยเดินนะวิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย เห็นกันหลายเชือกเลยทีนี้ นู่นอยู่นู่น สามแม่ลูก นู่นพี่วาพี่วาบอกว่าเร็วเร็วอุ้ยพี่วามารับน้องแล้วนู่น พี่วามารับน้องแล้วนู่น พี่วาบอกว่ามาหาพี่เร็ว ไปเร็วนู่นพี่วารออยู่ เออไปไป อุ้ยพี่วาพี่วาบอกว่ามามาหาพี่มาเร็ว ไปเดินลูกเดินเอออู้ อู้เก่งจังเลย เก่งจังเลย อุ้ยพี่วาดีใจมากเลยนู่นนู่นเห็นไหมนู่น ไป ไปเดินลูกเดิน เดินเดิน เดินมาเดินมา นู่นพี่วาบอกว่าพี่อยู่นี่นะ อู้ <laughs> เสียงใครเอ่ยเสียงพี่วาเรียกหาแล้วนั่น พี่วาบอกว่าพี่อยู่นี่ มาหาพี่เร็วนุ่นคึกคักใหญ่เลยพี่วาดู อู้อู้ น้องพารุ่งมาหาพี่เร็วพาแม่มา โอ้โอ้ดูพี่ชายดูพี่ชายก็ดีใจนะนี่ ดีใจนะเออดีใจนะน้องกับแม่มาแล้ว โอ้มีการบอกหยุดก่อนหยุดก่อน ไปไปหาลูกชาย เออนี่ไงพี่วาอยู่นี่ครับโอ้โห โอ้พี่วาดีใจมาก น้องกับแม่มาหาพี่วาดีใจมากเลย โอ้สาวน้อยบอกว่าพี่วารออยู่นี่เหรอคะ ไปละ ไปละ พี่วารออยู่นี่เหรอคะ มาก่อนหนูทุกวันเลย อืมดูพี่วาบอกว่าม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 าหาพี่สิมาเร็ว โซ่พี่ตึงแล้วนี่ เออ โซ่พี่ตึงแล้วนี่เอออะจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย อะจุ๊บเหม่งกันหน่อยเออจุ๊บกันหน่อยเออ เออเออ
เอา
เออพี่วา
เอาเอา
เออเออเออ
เอา เอาเอาว่าเอา
ดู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 จะวิ่งหาพี่อย่างเดียวเลยน้องสาว
นี่เอานี่เอา เอา เอา เอา
เอาแม่เขาก็คิดถึงลูกชาย เอ้ยห่างกันแป๊บเดียวเอง แค่ลูกชายมาก่อนก็ร้องเสียงดัง มาถึงแล้วเออดีใจหรือยัง อะดีใจหรือยังแม่ดีใจหรือยัง อุ้ย กินนมแม่หรือเปล่านั่นพี่วาน่ะ ฮะ พี่วากินนมแม่หรือเปล่านั่น <laughs> กินทิพย์หรือเปล่านั่น ดูดทิพย์หรือเปล่านั่น ฮะ ดูดทิพย์นมแม่หรือเปล่า โอ้ยดูน้องสาวดูน้องสาว เอ้ยดูน้องสาว เออเออ เออ คิดถึงกันทุกวันคิดถึงกันตลอด อืมมาหากันแล้วเดิน เดินออกกำลังกาย ห่างกับลูกชายไม่ได้โอ้โซ่โซ่
อ๋อเออ
โซ่โดนขาน้องครับ โอ้ดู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 รู้จักเอาอะไรเข้าปากแล้วนะสาวน้อยนี่
นี่กินอ้อยน้องเที่ยว
สาวน้อยรู้จักเอาอะไรเข้าปากแล้วนะ
โซเนาะไอ้ขาน้องโซแม่วันท้าย
ดีใจแล้วก็พาลูกเดินไป พาลูกสาวเดินสิคะ
อืมอืมเดี๋ยวเอาเอาฟางเข้าปากลูกย่อยจะน้อยไหม ร้ายขึ้นได้ลูก แหมเอาฟางเข้าปากนะไอ้ตัวเล็กหนู
<laughs> สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อยไม่ออกห่างแม่เลยนะ ดูทำดูทำ อย่าอย่าเอาฟางเข้าปากนะคะ พาคุณแม่มาเดิน คุณแม่ไม่เดินนะวันนี้ พี่วาอยากอ้อนแม่เหมือนกัน เอาอ้อนแม่เอ้ย หนูอยากอ้อนแม่เหมือนกันนะ ดูหน้าดูหน้าพี่วา หนูอยากอ้อนแม่เหมือนกันนะแม่ แต่แม่นี่ไม่มีลืมลูกชายเลยนะ รักตลอด อ้าวหายคิดถึงกันหรือยัง หรือว่ายัง ยังไม่หายคิดถึงกันเหรอ
ไอ้ตัวเล็กยัดฟางแล้วนะแอะแอะ
อย่าเอาฟางเข้าปากนะคะ หนู หนูจิ๋ว ยายจิ๋วยายจิ๋วอย่าเอาฟางเข้าปากนะคะ ไปแล้วดีใจแล้วค่ะ ได้อ้อนแม่แล้ว ผู้บ่าวดีใจแล้ว
โอ้โห
อู้อู้
จะเอาเครื่องคักเลย
อู้อู้ไปไปเดินค่ะเดิน อืออือ อือ
ไม่ธรรมดาวะ
อือ อู้ดูพี่วาดูพี่วา
อ่าน้องแล้วล่ะ
ดูพี่วาดูพี่วา
มามาละมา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  มา มาลูกมามาลูกมา
มาพารุ่งนำขบวน แม่เขายังคิดถึงลูกชายอยู่ ไป อู้อู้ อู้สาวน้อยอึ๊บอึ๊บ เก่งแท้สาวน้อยอึ๊ เออเออ เอาเอา ข้ามค่ะโอ้โห
อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่าอืม
เออ เอ้ยคึกคักคึกคัก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
โอ้ดูจะไปจับหางพี่
อ่า
<laughs> โอ้ยพี่ว่า พี่ว่าอะไรพี่ว่าให้น้องเล่นด้วยสิพี่ว่า <laughs> โอ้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 ลูกสาวเล่นแล้ววันนี้เออเออลูกสาวหาวแล้ววันนี้ เออลูกสาวหาว
อ่าลูกอ่า
ลูกสาวหาว
อ่าลูกอ่า
หาวหาวหาว วิ่งตะรัวโอเลเฮ้อหนู
อ่าอ่า
หาวนิ่งหาวนิ่ง อู้สาวน้อยคึกคักอู้ อู้ อู้อู้คึกคักใหญ่ คึกคักใหญ่เลยสาวน้อย คึกคักใหญ่เลย <laughs> โอ้อุ้ยอุ้ยจะไปยังไงดีคะ โอ้ โอ้โอ้โอ้จะไปยังไงดีคะนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้า ดูพี่วาดูพี่วานู่นดูพี่วาสิคึกคักอยู่นู่น เออ อ่อนแม่แล้วบัดนี้ อ่อนแม่แล้ว เอา เอา ตามลูกแล้วบัดนี้ ไปละไปหาต้นไม้ โอ้ที่ไหนได้อยากไปถูนี่เองคุณแม่คุณแม่อยากไปถูต้นไม้นี่เอง ดูลูกสาว หนูได้มาเที่ยวทุ่งทุกวันเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามหนูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ